สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Weekly C3 กับ ซี ฉัตรปวีนะคะ วันนี้ซีจะนำเสนอในอีกมุมมองหนึ่งของ YouTube พอซีพูดถึงเว็บไซต์ YouTube หลายคนจะนึกภาพเว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยคลังวิดีโอนะคะ จะดูวิดีโอฮาๆวิดีโอของมือสมัครเล่นที่ผลิตขึ้นมาบางคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีคนดูมากถึง 100 ล้านครั้ง ทั้งที่ดูแล้วก็ไม่ใช่การตัดต่อหรือว่าการถ่ายทำที่ HD อะไรมากมายนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าล่าสุดค่ะ YouTube ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เขาจ่ายเงินให้คนถึง 20,000 คนที่เป็นมือสมัครเล่น ซึ่งผลิตคลิปวิดีโอแล้วมีคนติดตามมากถึงเป็นล้านล้านครั้งนี่นะคะ เขาจ่ายเงินไปแล้วในปีที่แล้วถึง 12,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะ ถ้าใครอยากทำเงินตอนนี้ต้องตั้งใจฟังมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ นักวิเคราะห์พากันคาดนะคะว่า YouTube ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเดินตามรอยทีวีแล้วค่ะ เริ่มจากปี 2009 นับมานะคะ YouTube เริ่มดึงทีวีเข้ามาอยู่ใน YouTube โดยเฉพาะการถ่ายทอดสดล่าสุดมีการนำการถ่ายทอดสดพิธีอภิเษกสมรสขึ้นบน YouTube ด้วยนะคะ โดยคาดการณ์กันว่า YouTube เนี่ยใช้เงินไปถึง 3,000 ล้านบาท ในการนำรายการถ่ายทอดสดต่างๆ กว่า 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ขึ้นอยู่บน YouTube ว่ากันว่าคนดูวิดีโอผ่านคอมพิวเตอร์ 2,000 ล้านครั้งต่อวัน ผ่านมือถือเนี่ยนะคะ 200 ล้านครั้งค่ะ ล่าสุดค่ะ YouTube เข้าซื้อกิจการ Next New Network ด้วยเงินมหาศาลที่ไม่ขอเปิดเผยตัวเลขเพื่อใช้ผลิตรายการเอง แล้วก็เน้นการสนับสนุนนักผลิตรายการรุ่นใหม่ ให้ดึงดูดคนดูได้มากกว่าเดิมค่ะ และก็ว่ากันว่า YouTube กำลังตามรอยทีวีอย่างจริงจังในการหาผู้ผลิตรายการมาร่วมงาน ดึงเงินจากโฆษณาและแบ่งรายได้กัน ทีนี้มาดูน่าสนใจค่ะ ว่าในประเทศไทยมีผู้ผลิตรายการแนวหน้าเยอะมาก แถมแต่ละปีนะคะมีผู้ผลิตรายการรุ่นใหม่เกิดขึ้นเพียบ ทีวีประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัลอีกด้วย หรือว่านี่จะเป็นจุดบรรจบพบกันของอินเทอร์เน็ตกับทีวีได้อย่างลงตัว เชื่อว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนที่มีไอเดียค่ะ อย่าเก็บไว้ให้เป็นไอเดียนะคะ ว่างๆก็ลองผลิตคลิป ยังผลิตแล้วดูไม่ดีก็ลองผลิตอีกครั้งซ้ำๆกันไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างคลิปปิดท้ายที่ซีนำมาฝากในวันนี้ เอาของใกล้ตัวค่ะ ทุกคนคงเคยกินเยลลี่บีนตัวที่มันเป็น หน้าตาเหมือนน้องหมีน้อยแบบนี้ เอามาต่อกันก็เป็นคลิปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแนว Jelly Bear นะคะ น่ารักมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ อย่ากลัวที่จะเริ่มอะไรใหม่ ๆ นะคะ บางทีคุณอาจจะเป็น1ใน 20,000 คนถัดไปที่เป็นคนไทยที่ได้รับเงินจาก YouTube ก็ได้ใครจะไปรู้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ